มาชมวัตถุมงคลหลวงปู่ขำเกสาโรกันครับ ระหว่างรอเหรียญรุ่นใหม่คือรุ่นทูลเกล้าออกก็มาชมรุ่นเก่าๆกันไปพลางๆก่อนครับ เหรียญนี้ ชื่อรุ่นว่า เขากว้างสร้างเจดีย์ครับ นี่เหรียญรุ่นเขากว้างครับ รุ่นนี้ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ หน้ากากทองแดงผิวรุ้ง หรือว่าทองแดงด้านนะครับ ทองแดงผิวรุ้งนี่ เป็นงานหน้ากากนะครับ สองชิ้นประกบกัน นั่น เห็นบ่ครับ นัมเบอร์สวยๆ รวมแล้วเลขสวย เป็นหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์อยู่ในขอบกนกครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นอิหยังนี่ เหมือนหน้ายักษ์ครับ ข้างล่าง สวยๆครับ ทองแดงผิวไฟ หน้ากากทองแดงผิวรุ้งนี่ พระครูโสภณสราธิการครับ หลวงปู่ขำ ด้านหลังเป็นยักษ์วัดหนองแดงครับ นี่สวยงามครับผม